เพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับ แล้วก็มีคันเดียว แต่รับรองว่าสี rare สีหายากแบบนี้แถมเป็น Mazda รุ่นพิเศษแบบนี้นะ มาไวไปไวแน่นอน ขอต้อนรับครับ นี่คือ Mazda 2 นะครับ 1.3 High Connect ปี 2019 นะ คันนี้จากป้ายแดงจากโชว์รูมนะ 620,000 นะครับ แต่วันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 279,000 คุณได้รถ Mazda ซึ่งมีเอกลักษณ์คือซูมๆ คือเขาไม่ได้แบบแค่เป็นสโลแกนอย่างเดียวนะ Mazda เพราะอิดก็เคยมีอิดก็ใช้ Mazda เหมือนกันอิดรู้ว่าช่วงล่างมีความหนึบ ถ้าใครเคยขับ BM ด้วยนี่จะรู้เลยว่า Mazda เนี่ยมีคือหนึบอะเกาะถนนแบบ BM เลยในของเทียบกับรถญี่ปุ่นทั่วไปความหนึบความมาเต็มข้อของ Mazda จะมาแรงมากๆ เอาก่อนอื่นครับ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับ กับช่องอิดรถมือ2 5ประตูนะครับอิดเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เพชรยนต์เป็นศูนย์รถมือสองนะอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเรามีที่ดินของตัวเอง 20 ไร่ มีรถที่เราซื้อเงินสดมาทั้งหมดเนี่ย500กว่าคัน เฉพาะที่สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์46 มี 300 กว่าคัน ทุกคันของเพชรยนต์เราคัดมาเกรด A พรีเมียมทั้งนั้นนะครับ คือจะต้องไม่มีการชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่กรอไมล์ไม่ปรับสีนะครับ รถทุกคันมีเล่มพรบครบมีแหล่งที่มาที่ไป ส่วนใหญ่เป็นรถที่หมดสัญญาเช่าจากองค์กรต่างๆ เพราะฉะนั้นรถจะมีการใช้อย่างไม่สมบุกสมบันนะครับ มีไมล์ที่สอดคล้องกับการใช้งานที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เข้าศูนย์ครบตลอด แล้วเราจะมีการต่อภาษีพรบให้ครบเรียบร้อย คันนี้เพิ่งเข้าใหม่วัน 2 วันนี้เองนะครับ รอปรับสภาพ รถทุกคันก่อนจะขายถ้าเราไม่ได้ขายรถที่ต่ำกว่าแสนเนาะอันนั้นจะขายตามสภาพ แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปอย่างเงี้ยที่รอการปรับสภาพ จะมีการปรับสภาพตรวจเกือบทุกจุดเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นพอปรับสภาพเสร็จ เราจะให้บริษัทคนกลางเนาะออกใบรับรองนะไม่ใช่เพชรยนต์ออกเอง ซึ่งบริษัทคนกลางเนี่ยใช้มาตรฐานยุโรปคือเยอรมนี ถ้าใครที่รู้เกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับ เยอรมนีเป็นประเทศที่อันดับหนึ่งในวิศวกรรมของโลกเลย เพราะว่าไปเรียนวิศวะเนาะถ้ามหาลัยเมืองไทยนะ แม้แต่จุฬาเนี่ยเรียน 4 ปีนะครับ แต่ที่เยอรมันนะปริญญาตรีเนี่ยเรียน 10 ปีเลย เรื่องวิศวะนี่อันดับหนึ่งของโลกเลย แล้วบริษัทนี้ใช้มาตรฐาน TUV ของเยอรมัน บริษัทคือชื่อบริษัทว่าชิกนะครับ ซึ่งให้ใบรับรองกับรถยุโรปด้วยนะ อย่างเช่น Mercedes-Benz ด้วยเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณคันนี้ Mazda 2 คันนี้คุณได้ช่วงล่างแบบ BM นะครับ แต่เราก็ได้ใบรับรองแบบรถยุโรปตรวจเกือบ 300 จุดเลยนะครับ แล้วก่อนส่งมอบนะ เราจะให้ไทยพัฒน์ไทยพัฒน์เป็นบริษัทลูกของเพชรยนต์ไทยพัฒน์บริษัทที่ครบวงจรสีเขียวนะมาตรวจให้หมดเลยนะครับ ก่อนส่งมอบ อันเนี้ยเราตรวจให้ดูเลยครับเนี่ยพวกขี้ปากการะบดนะครับแล้วก็รอยตะเข็บเป็นต่างๆให้เห็นว่าไม่มีการตัดต่อ อันนี้คุณผมกล้าการันตีเลยถ้าซื้อรถกับเพชรยนต์นะแล้วเอาไปเข้าศูนย์ใช่ไหมแล้วเช็คมาบอกว่ารถคันนี้ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกองไม่ปรับสีอะไรเงี้ยเอามาเคลมกับเพชรยนต์ได้เลยนี่เรากล้าการันตี นอกจากนั้นซื้อรถกับเพชรยนต์นะมีรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะ1 ปีเลยหรือถึง 20,000 กิโลอันนี้ได้เลย แล้วอีแถมประกันฉุกเฉินถ้าซื้อกับอิดนะอีแถมบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเป็นวัน 1 ปีด้วยนะครับแตนแตนแตนโอเค สำหรับรถมือ 2 แน่นอนครับ ถ้าเรื่องสเปคนะอิดเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถ search อินเทอร์เน็ตได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลามาพูดกันมาเยอะเนาะแต่สิ่งที่อยากรู้คือสภาพเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ดาวน์0 บาทได้ไหม จะบอกเลย คันนี้นะ ปี 2019 นะ ดาวน์0 บาทได้ อันนี้อยู่ที่เครดิตของคุณลูกค้าด้วยนะ อย่างเช่น ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยมีอาชีพที่มีสลิปเงินเดือน อย่างเช่นข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บริษัทเอกชนนะครับที่มีสลิปเงินเดือน แล้วก็มีเครดิตดีนะ ผ่อนบ้านผ่อนรถบอกคันนี้นะปรับแบนได้ด้วยนะ จุของได้มากขึ้น เพราะเป็นแฮชแบ็กเนาะคนจะกังวลที่เก็บของน้อยไปหรือเปล่า แต่พับเบาะได้ทำให้เพิ่มการพื้นที่เก็บของนะครับ อันนี้ก็แงะตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆมาให้ดูอ่ะพูดต่อไอ เกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนเนาะแล้วมีเครดิตอย่างเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตมีวงเงินสินเชื่อเกิน100,000ถือว่าเครดิตดีนะผ่อนตรงเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ว่าอย่างนี้นะอันนี้คือสามารถดาวน์0 บาทได้เลย คันนี้นะ279 ใช่ไหมผ่อนต่อเดือนประมาณแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ จริงๆซื้อสดก็ได้นะ จะดาวน์0 บาทก็ได้ จะดาวน์สักหน่อยผ่อนน้อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดแต่ว่าปกติไฟแนนซ์เขาจะรับจัดที่ประมาณ 250,000นะคันนี้พอดีเลย 279,000เนี่ย คือถูกมาครึ่งหนึงกว่ามือหนึ่งเรียบร้อย ได้รถที่เกาะถนนหนึบๆเหยียบเร่งที่สำคัญดีไซน์โฉบเฉี่ยว Mazda นี่เขาจะเด่นเรื่องวัสดุครับกับดีไซน์นะครับ จะมีความที่แบบ มันแบบเอาไงดีมีเอกลักษณ์อะไม่แก่แล้วก็ดีไซน์ความกลมๆป้อมๆเนี่ยเหมือนรถยุโรปเลยนะเนี่ยแล้วดูคุณภาพของวัสดุนะ คันนี้ปี 2019 เนาะ เนี่ยอีซูมมาถึงใต้ท้องเครื่องให้ดูเลยนะว่า ไม่มีสนิมอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีกล้องมองถอยเรียบร้อยคันนี้นะครับ เห็นไหมสภาพวัสดุปิ๊งๆนี่คือก่อนปรับสภาพนะ แต่ถ้าหลังปรับสภาพนะ เพชรยนต์นะถ้าตัว body เนี่ยเราจะมีการขับเคลือบสีให้เรียบร้อยเบาะนะครับ เราจะมีการสปาเบาะเพราะฉะนั้นคุณจะได้รถสภาพนางฟ้าก่อนออกจากโชว์รูมเพชรยนต์ คุณได้รถมือสองที่ถูกไปแล้วนะ ครึ่งหนึ่งแต่คุณได้รถสภาพนางฟ้ากลับไปประหยัดเงินในกระเป๋าคุณได้เยอะแน่นอน คือคนซื้อรถมือสองแน่นอนครับ คิดถึงความคุ้มค่าถูกไหมครับ ซื้อรถมือหนึ่งนะแค่ออกจากป้ายแดงปุ๊บล้อหมุนออกมาจากป้ายแดงราคาตกทันที เพราะว่าเขาเลยจุดคุ้มทุนเขามีค่าพรีเมียมอะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่รถมือสองเนี่ยเหมาะกับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้เงินเป็นนะแทนที่เอาเงินแบบหนึ่งไปจ่ายค่าดาวเยอะนะครับ แทนที่จะแบบ ต้องมาเสียกระแสเงินสดเนาะเพราะดาวทีนะบางทีแสนสองแสนเนาะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราก็ไม่รู้ในเหตุการณ์อย่างตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ซื้อรถมือสองนี่คือ save เงินในกระเป๋าไปได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ซื้อรถมือสองมีหลายเกรดนะตั้งแต่รถย้อมแมวใช่ไหมอาจจะไฟไหม้มาพลิกคว่ำมาจมน้ำมา2อาจจะไม่ย้อมแมวแต่ขายตามสภาพก็อาจเย็นๆหน่อย3มีการปรับสภาพให้แต่ไม่มีใบรับรองจาก ที่รับรองแบบให้เกรดยุโรปถูกปะแต่ของเพชรยนต์จบครบเลยครับ1เราไม่มีรถย้อมแมวขายนะครับ2เรา มีรถปรับตามสภาพไหมมีนะครับแต่ก็คือน้อยอันนั้นคือต่ำแสนหรือพวกนี้ก็ขายตามสภาพแต่ส่วนใหญ่ของเพชรยนต์เราจะขายรถที่เกรด A พรีเมียมเราเลือกมาแล้วอย่างที่บอกไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำไม่กอไม้ไม่ปรับสีนะครับแล้วก็มีการตรวจให้เกือบ300จุดตามมาตรฐานเยอรมันกับบริษัทชิคเขาจะออกใบรับรองให้เป็นไฟล์ PDF นะส่งให้ไลน์คุณลูกค้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้รถที่ครบจบพร้อมใช้งานนะไม่ต้องไปเสียเวลาและเสียเงินในการซ่อมจุกจิกต่อไปบางคนเนาะซื้อรถมือสองเอาแต่ถูกไงเล่นแต่ถูกที่สุดสุดท้ายไปซ่อมไม่จบไม่สิ้นรถไปอยู่ในอู่แล้วเดี๋ยวนี้เห็นไหมบางอู่ก็แบบอ้าวรถฉันไปไหนอะไรเงี้ยอันนี้เพชรยนต์นะอยู่กับคุณลูกค้ามา25 ปีแล้วดูแลคุณลูกค้ามาเกือบ 500,000 รายปิดครบจบทุกปัญหาครับผมครบจบทีเดียวที่เพชรยนต์คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะถือว่าล้ำมากๆกับยุคปี 2019 เนาะ โอ้โหอยากให้ลองเพราะอิดขับทั้ง BM อิดขับทั้ง Mazda นะมันเป็นเจ้าของเองนะอิดรู้ความหนึบความแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยมันมีแบบช่วงล่างแบบเอ๊ะ BM มาอยู่ในรถญี่ปุ่นได้ยังไงฟะอะไรเงี้ยอยากให้คุณแล้วถ้าใครเป็นเคยขับ Mazda จะรู้ว่าความหนึบความเกาะถนนเป็นยังไงเข้าโค้งนี่อย่างสนุกจะบอกให้นะครับคือ Mazda เขาไม่ได้ซื้อขับมาติ่มๆครับซื้อมาเพื่อเหยียบ <laughs> เอาตรงๆแต่ก็อ่ะน้ำมันก็ตามนั้นนะตามที่เหยียบนะอันนี้พูดตามแบบจริงใจนะ เบาะคันนี้เป็นเบาะผ้าเนาะเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไปแบบดึงนะครับเอาตรงๆคนขับรถชอบขับรถสปอร์ตเนาะก็จะมีความชอบดึงๆอะไร รับรองแต่คงไม่ลอง drift กันนะคันนี้อันนี้คันเร่งแป้นเบรกให้ดูเลยครับให้ดูไม่มีสนิมถ้ารถที่จมน้ำมานะมีโอกาสสูงที่บริเวณคันเร่งแป้นเบรกจะมีสนิมนะครับนอกจากนั้น การดูพวกคันเร่งแป้นเบรกเนี่ยมันบ่งบอกถึงไมล์ที่แท้จริงได้นะครับบางทีมาบอกว่าไมล์ 7,000 ไป 11,000 แต่สภาพนี่คันเร่งแป้นเบรกโอ้โหไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเรา แล้วคนส่วนใหญ่นะดูรถไม่เป็นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคละกันให้ดูคุณภาพของคันเร่งแป้นเบรกให้มันตรงกับ เขาเรียกว่าตามไมล์อ่ะคือแล้วของเพชรยนต์นะไมล์แท้ครับถึงจะกล้าการันตีถ้าเข้าสู่แล้วมาถูกเอามาบอกว่ากรอไมล์มานะเอามาเคลมกับเพชรยนต์ได้เลยอันนี้ไม่ต้องห่วงจริงๆคือบอสเขาคุยกับ ทีมที่ปรึกษาการขายทุกคนนะว่าให้ขายด้วยความซื่อสัตย์มี defect อะไรบอกให้หมด เพราะว่าเอาตรงๆนะชื่อเสียงกว่าจะสร้างได้มันยากเนาะ ถ้าพลาดเนี่ยมันเจ็บ อันนี้เป็นสิ่งที่เราปลูกฝังกันมาตลอดของเซลล์เพชรยนต์นะครับอ่ะอินเปิดให้ดูในเครื่องยนต์เนาะว่าสภาพความเรียบร้อยเป็นยังไงนะครับเราค่อยๆดูในซูมรายละเอียดกันดีกว่า ใครดูรถเป็นนะก็สามารถชะลอคลิปได้เลย ใครดูรถไม่เป็นก็พาช่างมาดูได้นะมาแต่เราไม่ต้องห่วงเรามีใบรับรองอยู่แล้วจากชิคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนโครงเหล็กต่างๆนะรูระบายอากาศยังรูกลมคมสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นการบ่งบอกว่ารถไม่ได้เป็นการชนหนักเลยนะครับนี่เป็นเบ้าโช้คเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปดูตรงคานหม้อน้ำด้วยนะ ให้เห็นสภาพเลย ใครอยู่ต่างจังหวัดนะวิดีโอคอลคุยกับอิดก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์อิด0974425297 ไลน์อิดนะครับอิดบอกอิดให้ไว้ที่คำอธิบายเนาะเบื่อแบบแต่คนนี้มันพูดแรปอะไรกันเร็วเหลือเกินอะไรเงี้ยฟังไม่ทันนะครับ ปรับ speed ได้อาจจะพูดยานค้างให้นะครับ 0974425297 นะครับ แล้วอิดจะแปะเบอร์โทรศัพท์ไว้อีกช่องด้านซ้ายแล้วนะ อันนี้เป็นการรีวิว เพราะว่าอิดมั่นใจรถที่แบบ rare ๆแบบนี้มาไวไปไวแน่นอน ใครที่สนใจน้องMazda 2คันนี้ รถที่มีช่วงล่างแบบรถยุโรปนะ ขับสนุก แล้วก็ดีไซน์สวยล้ำกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไป ราคาคันนี้แค่ 279,000 นะครับ สามารถจะดาวน์0บาทได้ ผ่อนต่อเดือนประมาณแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะ รีบติดต่อมาเลยเบอร์โทรศัพท์อีก 097-442-5297 อีกเป็นที่ปรึกษาการขายแล้วเจอกันที่เพชรยนต์นะครับ สวัสดีครับ